เกอร์ครับเดินซ้ายมาตรงนี้ยิงใส่แล้วนอนนอนทับอะไรอยู่ครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับโดนน็อกลงไปจากทางด้านของมิสเตอร์สโมเกอร์มิสเตอร์สโมเกอร์ครับไปโฟกัสตัวไกลแล้วได้มาอีกหนึ่งน็อกเป็นบูมที่โดนน็อกไปโอ้คิวคนสุดท้ายของ ทีมอย่าง ดับเบิลยู เอส เจ แล้วเรียบร้อยครับทางด้านของประพลครับมาเป็นคิวสุดท้ายไปได้ครับขวามือเป็นทางด้านของครูครับที่น่าจะล็อกขึ้นมาให้ได้แล้วขวามือยิงตรงนี้แจ้งแล้วเรียบร้อยโอ้โหแต่เกือบได้เหมือนกันนะครับสำหรับของแปดแน่นอนครับ แล้วจูงมาตรงนี้เรียบร้อยเอ็มมาลอแล้วกระโดดทำไมกันเรียบร้อยตรงนี้แต่ก็ยังได้น็อกอยู่ดีโดนยิงหลังสวนมาตรงนี้มีลูกซองแต่ว่าวิซีในในอะ สวนลูกซองไปไม่ได้นั่นเองนะครับตรงนี้เป็นทางด้านของไมเนครับเหมือนจะโฟกัสเสียงตัวใกล้ตรงนี้ยังไงดีลัมเบอร์แล้วปาระเบิดมาเช็คเอารู้เหรอครับตรงนี้แล้วลัมเบอร์เกือบโดนน็อกวิ่งวิ่งปาดมาลัมเบอร์โดนน็อกกับกระสุนหมดตรงนี้เหลือสามนัดสุดท้ายปะพลช่วยชีวิตเพื่อนเอาไว้ได้และปิดทางด้านของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ออกไปดับที่สิบเอ็ดค้ำมาตรงนี้เพื่อนน่าจะบอกแล้วว่าติดหัวไปมิสเตอร์สโมเกอร์เช็คขวาแต่ว่าไปได้ทางด้านของสมาร์ทไทมาก่อนครับ แล้วเรียบร้อยครับ Animal Will Do ออกมาต่อเนื่องตัดภาพมาตรงนี้เป็นทางด้านของดากอนเอ็กซ์อีสปอร์ตมีรถเข้ามาที่เป็นปากกระพงยิงทางด้านของ โอ้ได้น็อกไปแล้วเรียบร้อยเออร์เลอร์โดนน็อกเบนซินโดนน็อกไปอีกหนึ่งจากดาเลนครับ double knock ของดาเลนนั่นเองครับตรงนี้มีระเบิดตามมาเลซี่เลซี่ดาร์กเดินขึ้นมาตรงนี้เจอทางด้านของมิกกี้ยู เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยครับมิกกี้ยูโดนน็อกจากทางด้านของเลซี่ดาร์กตรงนี้เห็นไฟปานมาแล้วเรียบร้อยครับ ที่ที่หรือว่าภูวิลล่าทีมครับวัยรุ่นภูวิลล่าขับเข้ามาตรงนี้แล้วมีกำบังปิดอยู่แล้วยิงทางด้านของพีน็อกไปซ้ายมือมาปาดเรียบร้อยเจสันโอป้าได้น็อกแล้วเก็บ
เกินนะแล้วตรงนี้
kill คืนไปครับไรเดอร์เก่งได้กูบิ๊กบังน็อกไปยิงเข้าหัวรอดไหมครับตรงนี้ smoke มันหนาอยู่ก็จริงครับแต่ว่าโดนวัดสู้ตรงนี้เอ้ยขาดเม็ดเดียวแล้วเรียบร้อยเป็นซิซิเลียนครับยิงเม็ดสุดท้ายไปได้ไม่ได้พีนะที่ได้น็อกไหมฮะสามต่อหนึ่ง กระโดดขึ้นมาตรงนี้ถือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วยิงฟรีๆระยะประชิดตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ด damage เปลี่ยนมาเป็นแบริลเม็ดสุดท้ายเออร์เลอร์ปิดโอ้โหแฟดเยอะแฟดเยอะ option เยอะเหลือเกินครับตรงนี้เรนเจอร์เอ็กเดินมายิงใส่ทางด้านของไมเนมอีทไมเนมอีทโดนสวนคืนจากทางด้านของเนโคเมนเซอร์แล้วเบนซินยังไงดีเปลี่ยนกระสุนมากระสุนมันเหลือน้อยครับ เอาละครับเหลือหนึ่งต่อหนึ่งครับตรงนี้แล้วปาดมาเรียบร้อยเนโคเมนเซอร์เนโคเมนเซอร์ต้องนอนแล้ววัดสุดและเรียบร้อยครับเรนเจอร์เอ็กครับปิด kill สุดท้ายของเคไปทางซ้ายครับแต่ว่าไปเจอทางด้านของซักเซสไทยแลนด์ซักเซสไทยแลนด์โดนน็อกไปก่อนหนึ่งคนแล้วตรงนี้โดนเคไมมาพีโดนน็อกแล้วพีพียังไงดีพยายามจะวัดสู้วัดสุดเลื่อนเหลือสิบเอ็ดตรงนี้กระสุนเปลี่ยนมาแล้วขี่รถเข้ามาชนกันตรงนี้ เรียบร้อยที่เรียกคาเดมี่ครับไม่มีทางให้เข้าโดนทางด้านของซักเซสครับเคกวินแฟมออกยากครับแล้วเจอเรียบร้อยมิสเตอร์สโมเกอร์ครับโดนน็อกไปประพลครับอยู่นอกกำแพงในกำแพงครับ ดักอยู่ แล้วมีแฟดหนึ่งลูก ซิกแมน ซิกแมนตรงนี้ป๊อปแฟดมาแล้วป๊อปคืนไปอีกหนึ่งเหมือนกันนะต่างคนต่างติดครับแต่ว่าทางด้านของซิกแมนเนี่ยขึ้นรถมาขึ้นรถเอาแต่ว่าไม่เห็นครับทางด้านของเก็บ kill ไปก่อนครับและใกล้ๆมาตรงนี้ตรงนี้ครับอยู่ระหว่างกลางเลยครับสองภูและสองภูยิงใส่ทางด้านของชาวตี้แล้วเห็นไม่มีหัวขอยิงอีกเม็ดเดียวแล้วเรียบร้อยสองภูสวยงามมากๆตรงนี้เปิดประตูมาเป็นลูกซองแต่ว่านี่ฮะเขามีไฟรอดักไว้อยู่สองภูทำได้ดีครับตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นอูซี่อีกหนึ่งจังหวะครับแล้วออกมายิงได้ไหมยังไม่ได้ครับทางด้านของ หนึ่งพันหกร้อย เอช พี ครับตัดทางด้านของซิซิเลียนน็อกลงไปเหลือทางด้านของเชลล็อกคนเดียวครับ นี่พยายามจะวิ่งมาตัดเร็วแล้วนะครับแต่ว่าเขาพีไฟยิงรอดัก แบบว่าเรียกได้ว่ายิงกดไว้เลยแหละฮะนี่ฮะแต่ว่าเป็นทางด้านของอ่าวิสกัสเนี่ยเสียท่าเข้าไปก่อนครับแล้วเชอร์ล็อกครับมาพันยามุมนี้ครับตรงนี้ยังไงดีสองภูสามารถที่จะเล็งมาได้นะครับคูณสามของเขาครับแล้วเปิดกล้องมาตรงนี้แล้วยิงมายังไม่ได้ครับโอ้สถานการณ์มันกดดันจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เสียเปรียบมากๆด้วยแล้วระเบิดเข้ามาสุดท้ายเรียบร้อยเป็นสองการชิดบ้านกันแล้วครับสำหรับทางของ เอส เอ็น อี กับแล้วก็ เอ็กซ์ อี Sport ด้านในมีอีกหนึ่งคนก็ของ ดี จี เอ็กซ์ นะครับด้านซ้ายเป็น เอ็น ซี รอดักอยู่ด้านหลังครับยิงฟรีๆได้มาหนึ่งน็อกจากซิกแมนและซิกแมนปาดสวยมากคืนไปครับโดมบอยได้มาครับ และตรงนี้เพื่อนพยายามจะมาปาดเลซี่ดักโดนยิงฟรีๆเรียบร้อยปิดออกไปอันดับที่สิบสองเลยครับสำหรับทางดากอน เอ็กซ์ อี Sport ครับ ซันนิกครับเดินมาได้ยิงฟรีๆใส่ทางของดีมแล้วเรียบร้อยดีมโดนน็อกปาดมาทางด้านขวาแล้วเรียบร้อย double knock ของซันนิกครับ ไปแล้วนะเบี่ยง เบนความสนใจหรือเปล่าครับแต่ตรงนี้ครับชัดดาวเดินมาปาดชัดดาวโดนยิงไปก่อนครับกูบิ๊กบังค้ำให้เพื่อนอยู่ แล้วมีไฟมาและเรียบร้อยครับวอลคิลี่ครับน็อกกันเองครับตรงนี้ครับขวามือเป็นจักรจี้รออยู่ใส่คูณสามมาแต่โดนลัมเบอร์สวนน็อกคืนไปครับตรงนี้ยังไงดีสอนรามเข้ามาชิดแล้วเหมือนกันชัดดาวได้ทางด้านของเวลฟ้าและจักรจี้โดนลัดคิวไปตรงนี้สอนรามสอนรามวัดสู้สอนรามไม่ไหวเหลือพีคนเดียวแล้วพีได้ทางด้านของกูบิ๊กบังชัดดาวโดนน็อกไปตรงนี้มิสเตอร์สโมเกอร์ลุกขึ้นมามิสเตอร์สโมเกอร์โดนทางด้านของพีเก็บ kill แล้วเรียบร้อยเป็น double kill double kill แล้วจะมีไฟเข้า smoke อยู่มี smoke ตัดสินใจปั๊มยาก่อนแล้วกันครับตรงนี้ครับมุมยังได้อยู่ยังไงดีลัมเบอร์ลัมเบอร์คนเดียวเอายังไงจุ่ม smoke ไปแล้วยิงใส่ทางของพีเจ็บมาก่อนครับชัดดาวได้ kill ทางด้านของเวลฟาสมาแล้วปาดเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของลัมเบอร์เก็บ kill ทางด้านซักเซสไทยแลนด์ออกไปอันดับที่สิบห้าครับตรงนี้แต่ว่าครับ แล้วแฟดมาตรงนี้แฟดแมชชิ่งครับ ตรงนี้อ่ะควาซิกอยู่ในทางด้านของเคาน์เตอร์ครับ ถ้าเช็คไม่ละเอียดมีโอกาสโดนเหมือนกันนะตรงนี้ นะฮะผมบอกเลยถ้าเป็นถ้าเป็นสองสามเนี่ยยังไงก็แพ้นะสำหรับวอลคิลี่นะครับ นะผมผมพยายามที่จะ confirm นะเพราะว่าผมมั่นใจนะครับเพราะว่าโซนของเฮลมีอีสปอร์ตเนี่ยเขาดีกว่าเยอะเลยครับแล้วตรงนี้ครับพยายามจะเช็คด้านบนเช็คด้านบนยังนอนเนียนอยู่ครับอควาซิครับ ตรงนี้เป็นเอาแต่ว่านี่ฮะเรียบร้อยเลยครับแล้วเพื่อนช่วยไม่ทันแน่ๆครับตรงนี้ฮะเรียบร้อยเป็น kill ของอควาซิกอควาซิกอ้าวเพื่อนช่วยทันเฉยฮะ ออกไปอันดับที่สามนั่นเองครับวอเอ่อทางด้านของสกูไดเวอร์ครับ วอลคิวลี่ครับ วอลคิวลี่เกมมิ่งครับดูจากรูปเกมตอนนี้ยังไงก็เป็นทางด้านของเฮลมีสปอร์ตนะครับที่ได้เปรียบกว่าเพราะเขาโซนมีคนค้ำมีคนชิดนะครับ นี่ฮะเห็นทั้งหมดเลยครับแล้วยิงฟรีๆใส่เอกครับ หมวกฟางครับ smoke บังหน้าไว้ตรงนี้เห็นครับแล้ว peek ยังไงดีมุมสวยกว่าแน่นอนสวยกว่าแน่นอนแต่ซิกแมนยิงเอกแล้วเอกได้นะฮะอีเตอร์ได้ทางด้านของหมวกฟางมาสุดท้ายตรงนี้ไม่ไหวจริงๆ triple แชมป์ของเฮลมีอีสปอร์ตครับสิบเอ็ด kill